ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับปิตุลาเลาสิริมงคลนะครับ จริงๆแล้วผมกับพี่เต้นะครับหรือคุณหมอเต้นะครับก็รู้จักกันมานานพอสมควรนะครับพี่เต้ก็จะทราบปัญหาเกี่ยวกับผมนะครับว่าผมก็จะเป็นคนที่เล่นกล้ามนะครับแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องหน้าท้องที่อาจจะไม่ได้สัดส่วนแล้วก็บริเวณหน้าท้องอาจจะยังไม่ชัดสักเท่าไหร่คราวนี้พี่เต้ก็แนะนำว่าเฮ้ยเราก็มีเครื่องมานะครับมาใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการกระชับหน้าท้องนะครับแล้วก็ทำให้กล้ามหน้าท้องเนี่ยสามารถที่จะมีความคมชัดมากขึ้นซึ่งพี่เต้ก็บอกว่าเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เอาจะลองมาให้ลองดูนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาที่คลินิกนี้ Pattippa clinic นะครับรู้สึกว่าเป็นคลินิกที่เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยแล้วก็วันนี้จะมาลองใช้เครื่องนี้ดูเดี๋ยวลองดูนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ผมก็ไปเตรียมตัวก่อนนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะพอสมควรเลย แล้วก็เดี๋ยวพร้อมที่จะทำแล้วนะครับ
วันนี้จะมาแนะนำนะครับตัวเครื่องตัวใหม่นะครับเเป็นตัวช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะครับโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยมานอนเฉยๆก็กล้ามเนื้อก็แข็งแรงขึ้นได้นะครับแล้วก็สามารถช่วยลดไขมันเฉพาะส่วนบริเวณกล้ามเนื้อนั้นๆได้ด้วยนะครับสำหรับหลักการของเครื่องตัวนี้นะครับก็จะปล่อยเป็นตัวเครื่อง electromagnetic นะครับหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะทำให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดการเขาเรียกว่า super maximal contraction ก็คือเป็นตัวที่ part ที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันหดตัวได้เยอะที่สุดเลยนะครับก็ทำให้ขนาดของกล้ามเนื้อเนี่ยมันเพิ่มใหญ่ขึ้นได้นะครับมีประสิทธิภาพถ้ากับเราออกกำลังกาย sit up เนี่ยได้ถึง สองหมื่น ครั้งเลยภายในครึ่งชั่วโมงนะครับพอกล้ามเนื้อมันเกิดการหดตัวได้เยอะนะครับมันก็เหมือนเป็นการที่เราออกกำลังกายโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเมื่อยปวดหลังซิทอัพบ่อยๆนะครับก็ทำครั้งหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงพอครึ่งชั่วโมงครับกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะดึงเอาพลังงานจากตัวไกลโคเจนเนี่ยไปใช้จนหมดทีนี้มันก็จะดึงจาก fat รอบๆเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานแทนทั้งตอนที่พักแล้วก็ตอนที่ทำด้วยนะครับทีนี้พอต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยตัวบริเวณ fat รอบๆเนี่ยมันก็เกิดการเขาเรียกว่า apoptosis หรือการสลายตัวนะครับทำให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันดูคมขึ้น ก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยยังไงเกี่ยวกับตัวเครื่องนี้นะครับก็สามารถสอบถามได้ตลอดนะครับเนาะก็ที่คลินิกมีโปรใหม่ๆที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจยังไงก็เดี๋ยวไว้มาคุยกันนะครับ